สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งาน คอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอา ทิปการใช้งานคอมพิวเตอร์ดีๆมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเชื่อมวันที่แล้วก็เวลานะครับ เข้าเป็นเซลล์เดียวกันนะครับใน Excel ทำยังไงนะครับ พอดีมีน้องถามมานะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ เราต้องมี เซลล์นะครับที่เราใส่เป็นวันที่มาแล้วนะครับ ลักษณะนี้นะครับนะวันที่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีเวลามาลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ผมจะเอาตัวนี้นะครับมาเชื่อมเข้าด้วยกัน แล้วก็ มาไว้อีกเซลล์หนึ่งนะครับนะซึ่งการเชื่อมก็จะมี 2 แบบนะครับก็คือใช้ and ในการเชื่อม หรืออาจจะเชื่อมด้วยฟังก์ชัน concat นะครับนะ ก็ลองทำดูทั้ง 2 วิธีนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมากำหนดรูปแบบวันที่ซะก่อนนะครับ ว่าให้มันเป็นออกมาในรูปแบบเดียวกันก่อนนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะใช้ในการกำหนดรูปแบบวันที่นะครับ ผมจะกำหนดรูปแบบวันที่เป็น วันวันทับเดือนเดือนทับปีปีนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ฟังก์ชันที่ใช้นะครับ ก็ใช้ฟังก์ชัน text เข้ามาช่วยนะครับ ก็ ให้ท่านดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับนะ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปให้เป็นฟังก์ชันนะครับ พิมพ์คำว่า text เข้าไปนะครับ text นะครับ เราจะกำหนดเซลล์เนี้ยนะครับให้เป็นรูปแบบตามที่เรากำหนดนะครับ เป็นวันวันเดือนทับเดือนเดือนทับปีปีนะครับ text นะครับ ก็ดับคลิกเลยนะครับนะถ้าขึ้นมาลักษณะนี้ก็ดับคลิกเลยนะครับนะ text จะตามด้วย value นะครับ ก็คือค่าที่เราจะเอามากำหนดเป็นรูปแบบนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เซลล์ A4 นะครับมานะครับ ก็คลิกตัวนี้นะครับ คลิกที่เซลล์เลยก็ได้นะครับ ตอนนี้เราได้ค่า value เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันของมันนะครับ รูปแบบก็จะตามด้วยคอมมานะครับนะคอมมา แล้วก็ใส่คอมมาตามรูปแบบเขานะครับนะ แล้วก็ตาม format text ก็คือเราจะให้มันแสดงออกมายังไงนะครับ วิธีใส่ก็ใส่เป็น เครื่องหมายฟันหนูก่อนนะครับ ให้รู้ว่าเป็นข้อความนะครับ ตามด้วยวันวันนะครับ ถ้าเป็นวันตัวเลขสองหลักก็จะเป็น dd นะครับนะ dd ทับเดือนตัวเลขสองหลักก็ mm นะครับ แล้วก็ทับ ปีเอา 2 หลักก็พอนะครับก็ yy นะครับนะ yy นะครับ แล้วก็ใส่ฟันหนูขั้นคอมอีกทีหนึ่งนะครับนะลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดเข้าไปนะครับ ทีนี้ลอง enter นะครับนะลอง enter เข้าไปนะครับ จะสังเกตว่าตัว text นะครับมันก็จะ กำหนดรูปแบบตัวนี้ขึ้นมานะครับว่าให้ใส่เป็น วันวันก็คือ 01 นะครับ เดือน 1 ปี 62 นะครับ ถ้าเราจะกำหนดตัวนี้เป็น 4 หลักทำยังไงนะครับ ก็ลองดับเบิลคลิกเข้าไปใหม่นะครับ ก็ใส่เป็น yy นะครับ เป็น 4 หลักนะครับนะเป็นพศ 4 ตัวนะครับ ก็ enter อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะ ทีนี้รูปแบบชั่วโมงนะครับนะรูปแบบเวลานะครับ เราก็ต้องกำหนดตัวนี้ก่อนนะครับนะ ตัวนี้มันจะแสดงออกมาเป็นเนี่ยชั่วโมงเป็นเลขเดี่ยว แล้วก็เลข นาทีเป็น 00 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น 2 หลักนะครับ วินาทีเป็น 2 หลักนะ เราจะกำหนดเป็น 2 หลัก 2 หลัก 2 หลัก ลักษณะนี้นะครับ ก็ วิธีใช้ก็ใช้ฟังก์ชัน text เข้ามาช่วยนะครับนะก็ดับคลิกเข้าไปนะครับ พิมพ์เท่ากับเข้าไปนะครับ พิมพ์ text นะครับ T E X T นะครับ เจอฟังก์ชัน text นะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับนะ text เข้าไป text ตามด้วย value นะครับ วงเล็บแล้วก็ value ก็คือค่าที่เราจะเอามาแปลงนะครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือตัวเซลล์ B4 นะครับ คลิกตัวนี้เข้ามานะครับ ตามด้วยคอมมานะครับนะก็ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ เหมือนรูปแบบที่เขากำหนดมานะครับ แล้วก็ กำหนดเวลาเป็น ลักษณะนี้นะครับ ก็ใส่เป็นลักษณะนี้นะครับนะใส่ฟันหนูก่อนให้รู้ว่าเป็น text ก่อนนะครับ ชั่วโมงนะครับ ให้ใส่ hh นะครับนะ ก็คือ hour hour นะครับ ตามด้วย เครื่องหมายเนี้ยนะครับนะ hh mm นะครับ mm ก็คือ minute minute 2 หลักนะครับ แล้วก็ ใส่อีกนะครับ ตามด้วย ss ก็คือ วินาที 2 หลักนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ เสร็จแล้วก็ลอง enter ดูนะครับนะ enter ดู ใส่ผิดนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับอ๋อเราลืมใส่ฟันหนูคอมอีกทีหนึ่งนะครับนะ ก็ใส่ฟันหนูคอมให้รู้ว่าเป็น text นะครับ ถ้าเป็นข้อความมันจะมีฟันหนูคอมลักษณะนี้นะครับนะ ก็กด enter นะครับนะ ก็จะได้ออกมาแล้วนะครับเป็นเวลานะครับ เป็น ชั่วโมง นาที วินาทีนะครับ คั่นด้วย ตัวเครื่องหมายตัวนี้นะครับนะ ทีนี้เราจะเอา2อันมาเชื่อมนะครับทำยังไงนะครับนะ ถ้าจะมาเชื่อมเลยก็ง่ายๆนะครับ ใช้เครื่องหมาย and นะครับ ก็พิมพ์เท่ากับนะครับ อันนี้นะครับเลือกเอาเซลล์นี้เลยนะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย and นะครับ and นะครับ ตามด้วยตัวนี้นะครับ เอาเมาส์ไปคลิกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ enter นะครับมันก็จะได้วันที่กับเวลาออกมานะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ แยกวันที่กับเวลามันออกนะครับ ก็ลองดับคลิกเข้าไปนะครับนะ เราใส่ ฟันหนูเข้าไปลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เคาะไปตามจำนวนวรรคที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใส่ and เข้าไปนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็น ส่วนนี้ก็จะเป็นวันที่ ส่วนนี้ก็จะเป็นเวลานะครับ แล้วก็เคาะวรรคไป สองสามวรรคนะครับ ตามที่เราเคาะวรรคนะครับ เสร็จแล้วก็กด enter นะครับ enter เราก็จะได้รูปแบบออกมาอย่างนี้นะครับ แต่หลายท่านอาจจะเอามาเชื่อมกันเลยทำยังไงนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเอามาเชื่อมเป็นขั้นเป็นขั้นออกมา แต่ถ้าเราจะทำเป็นครั้งเดียวเลยนะครับ ก็ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเข้าไปนะครับนะทำเครื่องหมายเท่ากับเข้าไป แล้วก็ไปทำการ Copy สูตรตัวนี้มาเลยนะครับนะ เดี๋ยวนะครับนะ ก็พิมพ์ เท่ากับเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมไป Copy สูตรก่อนดีกว่านะครับ ขี้เกียจพิมพ์ใหม่นะครับเนี่ยนะครับ เอาสูตรนี้มาเลยนะครับนะ Copy มาคลิกขวา Copy นะครับ ไปละ เอาพิมพ์ลงใหม่ก็แล้วกันนะครับ พิมพ์ลงไปใหม่เลยก็ได้นะครับ เท่ากับ text นะครับนะ text นะครับ text text ตามด้วย value นะครับ ก็คือค่าตัวนี้นะครับ value ตามด้วย format ของ text นะครับ ก็คือตามด้วย ก็จะทำแบบตัวนี้เลยนะครับนะใส่สูตรมันตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็น วันวันวันนะครับ dd ทับ mm ทับ yy yy y นะครับ แล้วก็ใส่ฟันหนูคอมเข้าไปนะครับนะ ตัวนี้เราก็จะได้เป็นเราก็ใส่ ตัวนี้เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นวันที่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็เอา and มาเชื่อมนะครับ ก็พิมพ์ and เข้าไปนะครับ and เข้าไป ทีนี้เราจะเคาะวรรคนะครับนะไปสักสองวรรคนะครับ ก็ใส่ฟันหนูก่อนนะครับ ให้มันรู้ว่ามันเชื่อมด้วย text นะครับ เป็นข้อความนะครับ ก็เคาะวรรคแล้วก็ เคาะไป2วรรคนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่ and อีกทีหนึ่งนะครับ and ตามด้วย ทีนี้เราจะเอาสูตรตรงนี้มาใส่นะครับ ก็ ใส่ text เข้าไปนะครับนะ text นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับนะเจอสูตร value นะครับก็คือค่านี้นะครับค่านี้นะครับ ที่อยู่เซลล์ B4 นะครับ เสร็จแล้วก็ คอมมานะครับตามรูปแบบมันเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย format text ก็คือรูปแบบนะครับที่เราต้องการนะครับ อย่าลืมใส่ฟันหนูก่อนนะครับ HH ตามด้วย MM ตามด้วย SS นะครับ แล้วก็ฟันหนูปิดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตัวนี้มันมีวงเล็บนะครับ วงเล็บเปิดแล้วก็ต้องมีวงเล็บปิดนะครับ เสร็จแล้วลอง enter ดูนะครับ ท่านก็จะได้รูปแบบ การเชื่อมวันที่กับเวลาเข้าด้วยกันนะครับเข้าด้วยกัน อีกอันหนึ่งก็คือการเชื่อมด้วยการใช้ concat นะครับนะฟังก์ชัน concat ก็สามารถใช้ได้นะครับนะ concat ก็ ปกติฟังก์ชัน concat ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะเท่ากับ concat นะครับ ก็ลองดับคลิกดูนะครับนะ concat จะตามด้วย text นะครับนะเช่น ผมจะใส่ AA อย่างเงี้ยนะครับนะ BB CC นะครับ มันก็จะเอาคำที่เราใส่เข้าไปนะครับนะ มาเรียงกันเลยนะครับ ลอง enter ดูนะครับตอนนี้มัน name นะครับ เราต้องใส่ฟันหนูนะครับ ให้มันรู้ว่าเป็น text นะครับนะ ใส่ฟันหนูลักษณะเข้าไปเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นคำเดียวๆนะครับ ก็ใส่ลักษณะนี้นะครับ ลอง enter ดูนะครับลักษณะนี้นะครับ ก็ลอง enter ดูนะครับ มันก็จะเอา A B B C C มาเรียงกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ การใช้ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็ลอง ใช้ concat ดูนะครับนะ concat ตามด้วยนะครับ text นะครับ text นะครับ ตามด้วยค่า text นะครับ value นะครับ ก็คือค่านี้นะครับ จากเซลล์ A C นะครับ ตามด้วย format ที่เราต้องการนะครับ ก็ อย่าลืมฟันหนูนะครับนะใส่คอมมาก่อนนะครับ dd ทับ mm ทับ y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  นะครับพศ4ตัวนะครับ ก็ ลักษณะนี้นะครับนะ แล้วก็วงเล็บปิด ตัวนี้เราจะได้ตัวที่เป็นวันที่มาแล้วนะครับนะวันที่มาแล้ว ทีนี้วันที่ตามด้วยนะครับนะเราอาจจะใส่ลักษณะนี้ก็ได้นะครับนะ แล้วก็ใส่ ฟันหนู ข้อวรรคผมจะข้อวรรคไป 2 ข้อนะครับ คือมันจะเอา วันที่ตรงนี้นะครับ รูปแบบวันที่มาแล้วก็ข้อวรรค นะครับ ตัวนี้คั่นข้อวรรคนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย text นะครับ T E X T text นะครับ ก็ลองดับคลิกนะครับดับคลิกตามด้วย value นะครับ ก็คือเวลาตรงนี้นะครับ เวลาตรงนี้ คอมมาอย่าลืมนะครับ ตามด้วยวงเล็บนะครับ ไม่ใช่วงเล็บใส่ฟันหนูนะครับ ฟันหนู h h ชั่วโมงนะครับ mm นาทีนะครับ แล้วก็ ss นะครับ วินาทีนะครับ อย่าลืมวงเล็บปิดนะครับ concat มีวงเล็บเปิดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมีวงเล็บปิดนะครับนะปิด ตัวนี้ก็จะปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ปิด text ตัวนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาปิดตัว concat อีกทีหนึ่งนะครับ ลองเลื่อนมานะครับ เพราะว่ามันจะมี ลองนับดูนะครับนะมันต้องเท่ากันนะครับนะตัวนี้ก็ลอง ก็ใส่ เอาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับนะใส่วงเล็บเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับนะ แล้วลอง enter ดูนะครับนะ enter ดูนะครับ ก็จะได้ออกมาเหมือนกันนะครับนะ ก็จะเป็นการ เชื่อมวันที่แล้วก็เวลานะครับ มี 2 แบบนะครับนะแบบนี้นะครับ การเชื่อมโดยใช้ and มาเชื่อมนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน concat มาช่วยก็จะได้อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่นี้เราก็สามารถที่จะ copy สูตรได้เลยนะครับนะทำการลากยาวนะครับ แล้วก็ เมาส์ไปชี้ตรงนี้นะครับนะกดเมาส์ค้างไว้นะครับนะ ลากลงมานะครับนะ เราก็จะได้การเชื่อมนะครับนะฟังก์ชันทั้ง 2 แบบนะ ไปตามเซลล์ที่เรากำหนดนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเชื่อมวันที่แล้วก็เวลาเข้าเป็นเซลล์เดียวนะครับ ใน Excel ทำยังไงนะครับ ก็มี ใช้การเชื่อมด้วย and นะครับ แล้วก็การเชื่อมด้วย concat นะครับ ก็ลองเอาไปปรับดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ